เดี๋ยววันนี้นะฮะเราสองคนนะฮะจะมาแชร์แนวทางการเทรดเพื่อหาค่าขนมวันละ 1,000 บาทนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในวันนี้เนาะอยากให้ไอซ์เนี่ยได้แชร์หน่อยว่าเฮ้ยในวันนี้ถ้าเราอยากจะเทรดเพื่อหาค่าขนมเนี่ย
อืม อืม
วันละ 1,000 บาทเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างนะขอแนวทางหน่อย
โอเคง่ายเลยวันละ1,000 บาททำยังไงใช่ไหม
โอ้ง่ายเลยเหรอ
ง่ายเลย
โอ้โหนะฮะอ่ะ
บอกเลยว่าวันละพันนี่คือไม่เกินใจแต่สิ่งแรกที่เราต้องมีคือขนาดของเงินทุนก่อน
ครับ โอเค
อ่า เงินทุนถามว่าเรามีเท่าไหร่คือมันต้องเอามา mix กับความเสี่ยง
ครับ
ว่าสมมติเรามีเงินทุนเท่านี้ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์เรารับได้หรือเปล่า
อืม
สมมติเรามีทุนที่แบบไม่ได้เยอะมาก100 เหรียญถ้าจะเอา1,000 บาทก็ประมาณ30 เหรียญเนาะ30 เหรียญต่อ100 เหรียญก็ประมาณ30%
โหต้องใช้ความเสี่ยง 30% ถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่ ใช่ถ้าสมมุติถ้าทุนน้อยอะถ้าความเสี่ยง30เหรียญอะก็เยอะอยู่30%แต่ถ้าเราลองขยับเข้าไป500เหรียญ1,000เหรียญอะอย่างเช่น1,000เหรียญเนี่ยความเสี่ยงแค่3%เอง
อ่า
ถูกไหมก็ได้แล้ว1,000ก็คือ 30เหรียญนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่ผมจะให้มองคือขนาดเงินทุนมากกว่าสมมติมี10,000เหรียญต้องการวันละพันไว้แค่เท่าไหร่อะ
อืม โอเค โอ้โน
0.3%
โอ้ยไม่ถึง 1%
น้อยไปอีกเออน้อยไปอีกเห็นไหมคือมันก็จะ manage ได้ว่าเราอยากได้วันละพันมีทุนเท่าไหร่ถึงจะโอเคกับความเสี่ยงต่อวัน
อืม อ่าก็ความหมายก็คือว่ายิ่งเงินทุนเยอะมันก็ยิ่งเทรดง่ายและความเสี่ยงมันก็น้อยด้วยแหละ
ใช่ ใช่
ถ้าโจทย์เราคือวันละ 1,000 บาทนะ
อืม
โอเคก็คือการเรื่องของการเตรียมเงินทุนให้พร้อม
อืม
โอเค step ต่อไปฮะต้องทำยังไงต่อ
ถ้าสมมุติผมจะเปรียบเทียบพันเหรียญแล้วกัน
ครับ
อ่ะเอาเงินทุนพันเหรียญที่แบบเอาทุกคนน่าจะแบบกลางๆแหละ
เป็น basic standard ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไป
เบสิก ใช่นะพันเหรียญถ้าสมมุติเรา MM อ่ะเราสมมุติเรา MM พื้นฐานเลยหารหมื่นก็ได้
ครับ
จะออกล็อตได้0.1 0.1ล็อตถ้าเราเล่นวันหนึ่งอ่ะเราอาจจะเล่นแค่ออเดอร์เดียวก็ยังได้เลยนะ
อืม
ออก0.1ไม้เดียวเก็บ300จุดได้แล้ว30เหรียญ
ก็คือจบวันได้เลยตามเป้าเลยคือค่าขนมวันละ
จบวันเลย
1,000 บาท
100%
ก็คือออกหลอดเท่าไหร่นะ 0.10
0.1 ตาม MM ด้วย
เก็บ300จุดนะครับได้30เหรียญ
อืม อืม
ตามเป้าปิดกราฟนอนได้
ได้แค่นี้เลย
โอ้ง่ายแค่นี้เลยเหรอ
<laughs> ใช่
โอเคออกหลอดออกต้องออกหลอดยังไงนะขออีกทีหนึ่ง
ถ้าสมมติพันเหรียญอาจจะออก 0.1 ไม้เดียวเก็บ300จุด
ครับ อ่า
หรือถ้าสมมุติถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็อาจจะออก 0.05 เก็บ600จุดแค่นี้ก็คือได้แล้วถ้าสมมุติถ้าเราแบบไม่รู้ว่าจะเทรดยังไงอ่ะเดี๋ยวผมพาให้ดูในกราฟแล้วกันว่า
อืม โอเคยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
จะ อาจจะยกตัวอย่างสมมุตินะถ้าสมมติเอาง่ายๆก่อนถ้าเรามีตัวเครื่องมือของตัว Goldhunter อะนะ
Go Hunter
อ่ะ Goldhunter ตัวเฉียดไปแล้วเนี่ยเราแค่เล่นสมมติวันเดียวเราเล่นแค่นี้พออ่ะสมมติเราได้จังหวะ
อ่า โอเค
sell อ่ะสมมติเอาอันนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะสมมติเรา sell ปุ๊บราคานี้ปุ๊บเก็บออก 0.1
ครับ
เก็บกลางกรอบ borderline ได้แล้ว300จุดอันนี้คือ400จุดนะอ่ะ300จุดได้แล้ว1,000นะครับ RR ก็อาจจะตั้ง1ต่อ1ก็ได้
โอเค
อ่ะความเสี่ยงก็คือ1ต่อ1อยู่แล้วเนี่ยวันหนึ่งได้แล้ว300เอ้ย300จุดหรือว่า30เหรียญ
ก็คือปิดจบได้เลย
จบแล้ววันหนึ่งจบ
<laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบเขาเรียกว่าอยากที่จะรันสุดกรอบมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ลอง
หรือ อ่ะ run สุดกรอบ ก็ RR 1ต่อ2 600จุดก็ตามที่บอกไว้เมื่อกี้เลย
อ่า ก็คือ 0.1
อาจจะออก 0.05 15,000 300-600 จุด
ถ้า ก็ได้เหมือนกันอันนี้หมายถึงว่าคนทุนน้อยก็คือไปเพิ่มเรื่องของระยะการรันกำไรเอา
ได้เหมือนกัน อ่า ใช่
แล้วความเสี่ยงล่ะคุมยังไงดี
ความเสี่ยงที่จริงถ้าผมจะแนะนำก็คือ1 ต่อ 1
นะครับ
ก็ได้แล้ว
โอเค
สมมติวันนี้เราเสี่ยง 30%เอ้ยเราเสี่ยง ในที่ 300 จุดใช่ไหมเราก็เสีย30
ครับ
เหรียญถ้าสมมติวันนี้แพ้ก็พอแค่นั้น
อืม
เล่นเป็นวันต่อวันแค่นี้พอตามระบบถ้าเราอยากจะได้วันละ 30 เหรียญหรือ
ใช่
1,000 บาทแค่นี้พอ
เราต้องคิดถึงตอนเจอความเสี่ยงหรือว่าเจอตอนที่ตลาดผิดทางด้วย
ใช่
เนาะเพราะว่าจริงๆอย่างเช่นเราเตรียมเงินทุนพร้อมแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของระบบการเทรดเราก็ต้องพร้อมเหมือนกันแต่ถ้าแบบง่ายๆอย่างเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูคือ
อืม
Go Hunter เพราะ Go Hunter มันเน้นเทรด
ใช่
scalping
อืม
เทรดสั้นอยู่แล้วแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการถือลุ้นเราก็สามารถที่จะเก็บ300จุดเนี่ยคือเรียกได้ว่าดีดนิ้วเลยแล้วกัน
อืม ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำเนี่ย
<laughs> แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
ถ้าเข้าตามเงื่อนไข
เออ
เอาแบบเจาะลึกเพิ่มเติมนิดนึงในกรณีของตัว
ได้
Time Frame M5 เนี่ยไอ้ดูอะไรในการ
อืม
confirm บ้างก่อนจะเข้า1ออเดอร์เพราะโดยปกติเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่ามันจะเข้าได้ทุกสัญญาณสัญญาณมากดเข้าเลยกดเข้าเลยไอ้ดูอะไรเป็นตัวประกอบบ้าง
อ่ะ อ่ะโอเคจริงๆตัวประกอบเงื่อนไขมันก็มีหลักๆอยู่ประมาณ3-4อันเนาะแต่ถ้าเราง่ายๆเลยเราจะดู
ครับ
Sto ด้วยก็ได้ Sto overbought oversold นี่อันนี้คือเงื่อนไขที่1แล้วก็มีสัญญาณเงื่อนไขที่2
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็อาจSD mean อาจจะดูหน่อยว่าจะย่อถึงไหนหรือว่าอยู่เส้นกลางอยู่เส้นไหนบ้างอันนี้ก็จะดูเป็นหลักด้วยแต่ว่าถ้า
อ่า
M5 บางทีอะถ้ามัน sideway เงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ วิ่งมากเท่าไหร่
volume อาจจะยังไม่ไปถึง SD mean ส้มแดงม่วงสักเท่าไหร่แต่
ใช่
M1 เนี่ยไปนะ
ไปแน่นอน M1
M1 ไปถึงอยู่นะ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแนวรับแนวต้านหรือว่า demand supply zone ด้วย
อ่า
ถ้าสมมุติเราดูแนวรับแนวต้านหรือ demand supply zone เป็นอ่ะก็จะง่ายหน่อยถ้าเป็น sideway ถ้าเราดูรู้เลยเนี่ยแนวรับแนวต้านเสียตรงไหน buy ตอนไหนอะไรเงี้ยเล่นได้หมด ตามกรอบแค่เนี้ย
แปลว่าความรู้พื้นฐานก็สำคัญ
สำคัญเลยพื้นฐาน
เรื่องของตัวแนวรับแนวต้าน
ใช่
นะครับยิ่งใช้กับ Go Hunter มันก็จุดเข้ามันก็ยิ่งคมมากขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
เนาะอย่างอันนี้คือยกตัวอย่างว่าถ้าใช้ Go Hunter ถ้าเก็บวันหนึ่งเก็บค่าขนมวันละ 1,000 เนี่ยทำยังไง
อืม
ทีนี้ผมถามนิดนึงผมว่าน่าจะมีคนตั้งคำถามว่าเอาพี่แล้วถ้าผมไม่มี Go Hunter ล่ะทำยังไง
อ่ะ
เฮ้ยผมมีวิธีให้
ยังไงสิ
ก็จัดเลยเสีย
<laughs> 100%
<laughs> โอ้นี่ขายของเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เออ
นั่นนะไม่เราต้องตอบแบบว่าถ้าผมยังไม่มีล่ะคุณ
อ่า
ผมต้องใช้เทคนิคอะไรหรือ
อืม
ไปโฟกัสในการฝึกยังไงต่อดีบ้างนะครับ
อืม ถ้าเป็นผมนะตาม step พื้นฐานเลยคือเราควรมีความรู้ก่อนแล้วในตลาดนี้
อืม
มีความรู้แนวรับแนวต้านคืออะไร demand supply zone คืออะไรmarket structure ของตลาดเป็นยังไง เราเอาพื้นฐานก่อนเลยถ้าสมมุติเล่นเอาเก็บวันละ300จุด600จุดเนี่ยตามที่ผมบอกแต่ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่แต่ก่อนเมื่อกี้อะนะครับเล่นในตลาดช่วงแบบไม่ใช่ตลาดอเมริกาก็ได้
อืม
ไม่ต้องวิ่งแรงอะแค่สวิงแค่นี้ทองคำมันก็สวิงให้ถึงแล้ว500-600จุดอย่างเช่นเอาสักชุดนี้แล้วกันนะฮะเล่นแนวรับแนวต้านอ่ะเราดูก่อนแนวรับแนวต้านอยู่ไหน demand supply zone อยู่ตรงไหนนะฮะอ่ะถ้าชุดนี้เราก็อาจจะตีกรอบปุ๊บช็อตนี้เราก็ buy ได้แล้ว
อืมปลายไส้เลย
เก็บปุ๊บปลายไส้นี่คือช็อตของ demand zone หรือแนวรับตรงนี้นะฮะเนี่ยชุดนี้เราแค่เรารู้ความรู้เบื้องต้นอ่ะแล้วก็สามารถเทรดได้แล้วเก็บสวิงแค่เนี้ยลองดูว่าชุดนี้เท่าไหร่ละ อ่ะ600จุด700จุดเป็นพันจุดเลยเนี่ย
คือเรียกว่าเกินแล้วเกินวันละ
เกินแล้ว
1,000 บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ แค่นี้เลยอาจจะ buy จุดนี้แล้วก็เก็บจุด high เดิมเนี่ยแค่นี้พอ
อืม
ชุดเดียววันหนึ่งพันหนึ่งง่ายไหม
โอ้โหเรียบง่ายนะครับมีอะไรบ้างนะอันแรกคือหาทุนอันที่ 2คือเรื่องของระบบเทรด
เออ ระบบเทรด
นะครับและอันที่3ล่ะเรามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมถ้าเราจะหาเงินวันละ 1,000 บาท
เทคนิคเหรอ
ใช่
ก็อย่างที่บอกเรามีคนมีความรู้ก่อน
อืม
ความรู้คือสิ่งสำคัญก็คือเป็นไม้ดับแรกอะเราต้องมีความรู้ถ้าไม่มีความรู้เรากดเข้าไปไงถ้าเล่นการพนันเหมือนการพนันอะยังไงก็เจ๊ง เอาง่ายๆให้รู้ลึกของมันจริงๆว่า forex มันทำงานยังไงมันเล่นยังไงมันเทรดยังไงในเรื่องของกราฟ
ใช่
แค่นั้นเลย
โหมันเรียบง่ายเนาะ
เรียบง่ายมาก
คือผมก็นึกว่าจะมีอะไรที่มันซับซ้อน <laughs> สรุปง่ายๆเลยคือทุนที่พร้อม set up trade ระบบการเทรดที่พร้อมแล้วก็การมีความรู้
อืม
ที่อยู่ในตลาดนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงของการเทรดเนี่ยนะครับมันมีอยู่แล้วที่ไม้ที่เราบวกและมีอยู่แล้วไม้ที่เรา
อืม อืม
SL stop loss นะครับแต่เราก็ต้องคิดมาเป็นอย่างดีก่อนจะทำการเข้าออเดอร์อย่างเมื่อกี้ที่ไอ้บอกว่าต้องดูว่า
อ่า
RR 1ต่อ1เนี่ยอธิบายเพิ่มคำว่า
อืม
RR เนี่ยก็คือว่า risk reward
อืม
นะครับ ratio หรือว่าพูดเป็นภาษาง่ายๆคือความคุ้มค่าในการเข้าออเดอร์1ครั้งเนี่ย
อืม
นะครับมันต้องเกิดความคุ้มค่าเช่นถ้าเราจะเอา
อืม
TP 300 SL เราอาจจะต้อง300เหมือนกัน
อืม
เราเอา TP 500 จุด stop loss เราก็ต้อง500 จุดนะครับแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็พอหลังจากตัดสินใจมาเป็นอย่างดีแล้วเข้าออเดอร์ปุ๊บเนี่ยปล่อยให้กราฟมันวิ่งไปตามแบบที่กราฟมันควรจะเป็น
อืม อืม
เราเนี่ยบังคับกราฟไม่ได้
อืม
แต่เราสามารถที่จะควบคุมนะครับในการตัดสินใจของเราได้นั่นเองโอ้โหเป็นไงเชียร์ปะ
ใช่ 100%
<laughs> นะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะได้ไอเดีย
อืม
นะครับส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ลองพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์หรือคลิปดีๆใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอยากให้ทุกคนเอาความรู้นะครับจากตลาดนี้นะครับแล้วก็ไปสร้างเงินสร้างกำไรไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนฮะไว้เจอกันคลิปถัดไปวันนี้ขอบคุณไอซ์ด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม ขอบคุณครับผมครับบ๊ายบาย
ไปแล้วฮะเจอกัน
100%
โย่